สวัสดีครับ นี่คือรายการเชฟตี๋ ตอนเชฟตี๋อยากกินน้ำตาล อันดับแรกเชฟตี๋กินตักน้ำตาลไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปให้เชฟตี๋กินกันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไง
เต็มเลย
เชฟตี๋รสชาติเป็นไงครับกับข้าวชิ้นนี้
หวานหวานเค็ม
มันมาเค็มๆแล้ว